เอาคนละครึ่งมาเอาคนละครึ่งยายให้คนละครึ่งมาลูกมา มาเร็วเร็ว
ไปเลย
เออเป็นแผลเลยเห็นไหม
วิ่งกัน
อะ
วิ่งกัน
วิ่งกันเหรอวิ่งอยู่ตรงไหนอะลูก
ที่ที่ที่
อ๋อวิ่งอยู่ตรงนี้เหรอคะ โอเค
อาจารย์
จ๋า หมดระวังนะ ระวังนะ ระวังนะลูก
มันมัน
มดมดมดจะเอ้ย นี่ไงเนี่ย ยุงอ่ะ <laughs> ตายเลยยายตบ ป้าเก่งแท้ยายก็ตบยุงได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลานบี้ต่อเลยมดมดมดอันนี้มด เออหนังสือเราต้องหาหนังสือหนังสือเยอะเลยหนังสืออยู่ตรงไหนนะไม่รู้ ปิงปิงติดเล่นลืมกินเรียกไม่ได้ยินแม่ต้องป้อนให้ ปิงปิงเล่นอะไรนี่เล่นคุณหมอ นี่เล่นคุณหมอ ตรวจท้องตรวจท้องน้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วแล้วคุณแม่ป้อนข้าวปิงปิงเพราะปิงปิงมีแต่เล่น เฮ้ย อันนี้หมออะไรหมอเพชรหมอพลอยอันนี้คุณหมออันนี้แม่แอนป้อนข้าว แม่แอน
ขอหน่อย
ขอหน่อย ขอหน่อยอืมเออปิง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 ร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะมีกรรไกรตัดด้วยเนาะมีของเล่นเหมือนหนูทุกอย่างเลยนี่เห็นไหม ว้ายนี่เห็นไหมเออนั่นไงเนี่ยรักกันเห็นไหมรักกันคุณแม่คุณแม่บอกให้รักกันนะอ้าวดูดูดูเดี๋ยวคุณแม่ยิ้มคุณแม่บอกว่า อ่าทุกมื้อต้องเรียกกินข้าวเรียกแล้วเรียกเล่าจนแม่อ่อนใจ มัวแต่เล่นไงเนี่ยน้องเพชรน้องพลอยมัวแต่เล่นกันนี่เห็นไหมนี่เนี่ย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 มดมดมดไหมมดมด อ้าวเอาเลยอ้าเอ้ยตีมือกัน <laughs> ขอโทษจ้าก่อนตีผิดเมื่อกี้นี่ขอโทษพี่ก่อน โอเค อ่ะขอโทษอันนี้ไง นะ ขอโทษรู้จักเขานี่ไงนี่ไงลูกนี่ไงมาจากไหนอ่ะเนี่ยมดมดมาจากไหนนี่ลูกฮะมาจากไหนเยอะเลย เอาเอาโน่นไงโน่นไงอีกข้างหนึ่งอยู่โน่น ว้ายมาแย่งน้องได้ไงหนูอย่าแย่งน้องสินี่นี่นี่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเอามา ตายยังลูกนี่ตัวหนึ่ง นี่มดตัวหนึ่งมาจากไหน มดมาจากไหนเยอะเลย มีไหม รองเท้าตามีไหม เล่นรองเท้าเลยทีนี้ เล่นเลย ก็คือหนาวสิเนาะ ขนาดจากโมงเลย เปื้อนเลย เปื้อนเลย
ที่ไม่
เอาทิ้งเลยลูกทิ้งไปทิ้งไปลูกทิ้งไปโอเคปัดมือด้วยลูกปัดมือห้าเออ เออปัดมือสั่นละ เอา มึงมีคนมาดึงหู น้องไปไหนอะลูก น้องอยู่ไหน น้อง สี่ โอ้ย จับไรวะ จับไรวะ โอ้จับหูเลย จับหู อ่านคอมเมนต์ สวัสดีจ้ายายแต่นต้าแฝดสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้า
เก็บไว้
จ๊ะ
เก็บไหม
เจ็บค่ะ ขอโทษหน่อย ยายยายลุยเนี่ยมาแล้วนี่ สวัสดีค่ะ เจ็บไหมเพิ่นว่าเพิ่นถามยายเพิ่นเล่นหู เพิ่นกินนม น้องเพชรน้องเพชรจ๋า
เขาก็บัดหนู
อะไรนะลูก
ไว
น้อง้เพชรน้องเพชรมาอ่านหนังสือให้ยายดูหน่อยมา เพชรมานี่เพชรอ่านให้ยายดูหน่อยนะให้ยายฟังหน่อยนะเร็วเร็วเร็วอ่านหนังสือให้ยายฟังหน่อย เร็ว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 ว้ายเอาหนูอ่านให้ฟังหน่อยหนูอ่านให้ฟังหน่อยนะ มัววะ
บา
ลูกโป่งเมื่อกี้ทำใหม่สิ ออกไหมมีไหม
กิน
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ยายไปหาหามาอีกเล่มหนึ่ง มันมาจากไหนเนี่ยใครเอามาจากไหนเล่มเนี้ยฮะ
คอยทำ
พลอยทำเอากินกินแล้วยายจะได้ไปอาบน้ำแปรงฟันให้ กินให้เรียบร้อยเลยนมขวดนี้นะ ฮะ เอ อ่านให้ฟังนะ อ่านให้น้องเพชรฟังก่อนนะ อย่างเนี้ย ปิงปิงติดเล่นเหมือนเดิมจ๊อกจ๊อกท้องร้องส่งเสียงร้องใหญ่รีบวิ่งไปกินแก้หิว แต่ต้องหน้านิ่วไม่เหลือสิ่งใดเฮ้ยมัวแต่เล่นน่ะ มัวแต่เล่นยายแม่เก็บเรียบร้อยเลยไม่มีอะไรกินเลยเห็นไหมใครเล่นน่ะ ปิงปิงรอกินมื้อเที่ยง แต่ก็ยังเกี่ยงกินไปเล่นไป ไหมทั้งกินทั้งเล่นเลยแม่ก็เลยจะดุแล้ววันนี้นะ แม่จะดุแล้วนะจะบ่ายโมงแล้วยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยเหมือนหนูเนี่ยตื่นสายเลยเนี่ย มึงเล็บมือมันยังดำๆคือดำนี่ ปิงปิงมองนาฬิกานั่งรอเวลาข้าวเย็นมื้อใหม่